สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีของเล่นมารีวิวให้น้องๆดูกันด้วยเป็นไดโนเสาร์สไลเดอร์ตัวนี้นะคะ ตัวใหม่ของเรามาดูกันใกล้ๆดีกว่า มีที่ได้มาก็จะมีไดโนเสาร์จิ๋วนะคะ แล้วก็มีนี่ไดโนเสาร์สไลเดอร์ มีบันไดตรงนี้ด้วยนี่หนึ่งตึงตึงตึงนี่ แล้วก็มีช่องใส่ถ่าน นี่นะคะถ่าน เอ เอ สามก้อนเราใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ติ้วนี่นี่นะคะ ปากขยับได้แบบนี้นะคะน้องๆ อ้าวเมื่อกี้ยังขยับได้อยู่เลย อ๋อนี่ไง ตึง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 แบบนี้นะคะนี่ แล้วก็มีปุ่มสวิตช์เปิดตรงนี้ มือใครน่าจะขยับได้นะคะ เดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่า นี่แล้วก็มีสไลเดอร์ตรงนี้ด้วยนะคะ อ่ะตรงไหนดีนะ ใช่ไหม ประกอบก่อนนะคะ ลุ้นไปด้วยกันนี่ใส่ไปละ ใส่ไปได้เรียบร้อยแล้ว อ้าวถูกไหมถูกไหม อยู่เนาะ โอ้ นี่แย่เสร็จแล้ว แล้วก็มาพร้อมไดโนเสาร์ตัวเล็กของเรานะคะ มีสองสี เป็นสีส้ม orange นะคะ orange dinosaur จิ๋วนะคะ แล้วก็นี่ green นี่ประกอบแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่นี่แบบนี้นะคะ วางลง นี่เอาแล้วเราก็จะมาเปิดให้น้องๆดูกันเลยดีกว่าว้ายมีเสียงด้วยน้องๆ ดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า เอ้าอ๋อนี่โอ้โหโดนยากมาดูบันไดข้างๆดีกว่า นี่มันขึ้นมาแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับช้างแล้วก็ม้าลายกระต่ายมาให้กำลังใจในการรีวิวของเล่นตัวใหม่ของเรานะคะ นี่มีเสียงแล้วก็บรรยายค่ะ บันไดขยับได้แบบนี้เลยนะคะ อ้าวมันไม่ไปน่าจะเป็นที่พื้นมันเรียบนะคะ นี่ นี่ต้องเป็นแบบนี้นะคะนี่มือขยับได้น้องๆเห็นมือกับปากไหมมันขยับได้ เหมือนไดโนเสาร์กำลังออกมาจากถ้ำเลย นี่เห็นไหมแหม <laughs> หลุดออกมาข้างนอกนี่ อ้าวไป นี่ อืม นี่อ๋อ อืม อุ้ยน่ารักเวลามันกระโดดขึ้นน้องๆเห็นไหมคะ ตึง ตึง อืม นี่อุ้ยน่ารักที่สุดเลย โอเคค่ะน้องๆวันนี้ รีวิวของเล่นตัวใหม่ของเรานะคะ ก็ลากันไปก่อนแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เราจะมารีวิวของเล่นอะไรให้น้องๆดูกัน อย่าลืมกดติดตามไว้รอเลยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ